ประธานาธิบดียุน ซ็อก-ย็อลของเกาหลีใต้ที่ถูกถอดถอนจากตำแหน่งปรากฏตัวที่ศาลอาญาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาในการพิจารณาคดีเบื้องต้นครั้งแรกในคดีอาญาของเขาซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้นำก่อกบฏทำให้เขากลายเป็นประธานาธิบดีคนแรกในประวัติศาสตร์ของเกาหลีใต้ที่ต้องยืนให้การในคดีอาญายุน ซ็อก-ย็อลซึ่งกำลังอยู่ในกระบวนการพิจารณาคดีถอดถอนที่เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายถูกฟ้องเมื่อเดือนที่แล้วในข้อหาก่อการกบฏจากความล้มเหลวในการประกาศกฎอัยการศึกซึ่งข้อหานี้ทำให้เขาสูญเสียสิทธิในการคุ้มครองจากการฟ้องร้องในฐานะประธานาธิบดี การพิจารณาคดีเกิดขึ้นที่ศาลแขวงกลางกรุงโซลเมื่อเวลา สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นหรือตรงกับช่วง แปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยเพื่อทำความเข้าใจข้อพิพาทหลักในคดีและวางแผนการดำเนินการในอนาคต ปกติแล้วการพิจารณาคดีเบื้องต้นไม่จำเป็นต้องให้จำเลยเข้าร่วมแต่ยุนเลือกที่จะมาที่ศาลในชุดสูทสีดำและเนคไทสีแดง ยุนและทนายความของเขาได้โต้แย้งในการพิจารณาคดีถอดถอนว่าเขาไม่เคยตั้งใจที่จะประกาศกฎอัยการศึกอย่างเต็มรูปแบบแต่เพียงแค่ต้องการใช้มาตรการดังกล่าวเป็นการเตือนเพื่อแก้ไขภาวะทางการเมืองที่ตันอยู่โดยศาลมีระยะเวลาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันในการตัดสินใจว่าจะถอดถอนยุนออกจากตำแหน่งอย่างถาวรหรือจะคืนตำแหน่งให้เขากลับขึ้นมา ด้านทนายความของยุนกล่าวว่าหวังว่าผู้พิพากษาที่รับผิดชอบการพิจารณาคดีอาญาของยุนจะตัดสินใจอย่างชาญฉลาดเกี่ยวกับการกักขังของเขา
청구에 대한 신문 충실히 임할 것이고 어, 법문상으로나 법리적으로 봐도 너무나 명백합니다. 구속사유는 소멸됐고 지금 현재 불법 구금 상태라는 것은 너무나 명백하기 때문에 우리 재판장께서 현명한 결정을 하실 것으로 기대를 하고 있습니다.
หากยุนถูกตัดสินว่ามีความผิดเขาอาจต้องรับโทษจำคุกหลายปีจากการประกาศกฎอัยการศึกโดยศาลจะจัดการพิจารณาคดีเพื่อทบทวนความชอบธรรมในการกักขังของยุนตามคำร้องของทนายความในเดือนนี้อีกครั้ง